大家好，我叫สุจิตาดาพาโย，你们可以叫我菲菲的。现在我学习在สารคามพิทยาคม的学校的。สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุจิตาดาพายโยกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสารคามพิทยาคมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ หนูเนี่ยก็อยากจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับภาษาจีนนะคะ เมื่อต้นคลิปเนี่ยหนูเนี่ยได้มีการที่จะแนะนำตัวเป็นภาษาจีน แน่นอนว่าก่อนที่หนูเนี่ยจะมาพูดเป็นภาษาจีนได้นะคะ ก็เคยที่จะ ไม่รู้เรื่องพื้นฐานของภาษาจีนมาก่อนเลย ทางนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ที่การเรียนรู้ด้วย แต่ว่าหนูเนี่ยจะไม่สามารถพูดจีนได้เลยถ้าหากหนูไม่มีหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า Chinese Diary นั่นเองค่ะ ซึ่งมีผู้เขียนคือคุณวิมลรัตน์วศินะนิติวัฒน์นะคะ และหนังสือเล่มนี้นะคะไม่ได้มีเพียงแค่เล่มเดียว ก็ยังมีอีกเล่มหนึ่งที่เป็นเวอร์ชัน2ค่ะที่ทำออกมา อาจจะเป็นเนื้อหาที่ครบถ้วนกว่านะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้สอนเฟิร์สเกี่ยวกับการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ หรือว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับพินอินในการเรียนเบื้องต้นนั่นเองค่ะ ศัพท์ที่เฟิร์สได้ใช้บ่อยนะคะ ก็คือ不能够再便宜了不能够再便宜了นั่นก็หมายถึงว่าไม่สามารถลดราคาได้มากกว่านี้แล้วนะคะ เนี่ย ที่มาของคำนี้นะคะ ที่เฟิร์สได้ใช้ก็มาจากการที่เฟิร์สนะคะ ได้ทำการค้าขายกับคนจีนเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากว่าคนจีนนะคะ ส่วนมากที่เจอก็จะเป็นคนที่ต่อรองราคาเก่งมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยได้เลือกคำนี้นะคะ ได้มาใช้บ่อยเป็นประจำและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนที่ไปอยู่ต่างถิ่น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง เป็นสิงคโปร์หรือว่าจีนนะคะ ก็สามารถใช้คำนี้ได้นะคะ เมื่อเวลามีอาการที่มึนหัวจะอาเจียนนะคะ เราก็อาจจะจำเป็นในการที่จะใช้ยา เราก็สามารถขอยาเขาด้วยประโยคนี้ได้ค่ะ我觉得恶心能够给我吗？我觉得恶心能给我吗？นั่นก็คือฉันรู้สึกจะอาเจียนหรือว่าไม่สบายนะคะ ขอยาหน่อยได้ไหม ประมาณนี้ค่ะ ทางนี้เนี่ยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีความสำคัญกับเฟิร์สเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าเขานะคะเป็นตัวที่คอยส่งเสริมการอ่านของเฟิร์สไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในรายการต่างๆเกี่ยวกับภาษาจีนนะคะ เฟิร์สก็จะได้หยิบหนังสือ2เล่มนี้นะคะ มาใช้เป็นประจำหรือว่าบ่อยครั้งเลยแล้วกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สเนี่ยก็จะอยากปลูกฝังให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไม่ว่าจะใครก็ตามนะคะ ให้มีนิสัยรักการอ่านเพื่อที่จะพัฒนาความรู้ของตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ